เขาล้นมานี่ผู้พา
โดนฟ้า
ใบมะกรูดเด้
เขาล่นเขาล่น
ฮะทักทายสบายดีตอนเช้าๆ แล้วก็สวัสดี FC หลังจากตื่นเช้ามาก็จะได้อยู่กินพี่น้องเอ้ย ฟ้าสิฟัดอันฟัดหอยแต่เมื่อคืนนี้ สุดท้ายไม่ได้ฟัด ตื่นมาเช้าจะมาฟัดหอยนะ หอยที่หามาเมื่อวานนี่แหละเอ้าได้กะเดี๋ยวจะไปหาอยู่กินก่อนมีเขา จะไปหา
ทางค้างรถ
เลี้ยงวัวเลี้ยงควายคือเก่าพี่น้องเอ้ย มาบัดนี้ สิพัดหอยกินได้พัดกินเสียบัดนี้มื้อเช้าจนได้พัดหน่อย คืนนี้นะก็ยังไม่ได้พัดนะว่าแล้วก็มันท่านนั่นนี่อันนี้เราก็เอิ้นว่าค่ายขี้คือแบบขี้ดินแท่งเบิดนี่ คันถ้าพัดเมื่อคืนนี้กินไม่ได้ซ้ำมันฮาร์ดเอ้าเทาะลงไปละพัดแล้วตัดแล้วเนาะ
โยกตามเธอลงข้ามไปเลย
กันนั้นกระดอดมา หาตัดก้น ตัดก้นหอยพี่น้องเอ้ย เลือกเอาตัวน้อยๆเพราะว่า หาสิ มาพัดจะมีพัด <laughs> วัดโต้หมดพร้อมเลยนะพี่น้องเอ้ยพร้อมหามตัด เฮ้ยสวิวลูกมาตัดซอยกัน นอนทันตื่นอยู่สวิวเพิ่นก็ได้ แล้วก็เยอะแต่หึงก็ได้ไม่ได้มาหามาพัด
ตลอดมาผ้า
ยันนี้โอ้ยมีพอดีมัน ลงมา
เห็นอันนั้นนะขึ้นมามันมีแม้นและแสงอันนั้นนะ
โอ้ย สุดโตเจ้า
มาแสงแสงนะแต่แสงเพลอเห็นคักเมื่อเห็นนะ ยืนเบิกบักหึงนึง
เรามันมีแล้วเลย ยานมันร้องเด้อยาน
เบิ่งไลฟ์ไปไลฟ์มาแสงมันอยู่ทางฟ้าหกแล้วเบิ่งมาแถวกุกขา
โอ้ยจะนอนให้หน้าใหญ่
แถวกุกขามกกนั้นแล้ว แต่แปะตรงมันอยู่สูง
แห้งพี่น้องคนมัน จะรีน้ำมันพา
วินไมเซอร์ รถนะบ่าวคล้ายๆคือน้ำมันออกไปทั่วเม็ดจนเป้เม็ด
รีนชู
อ๋อเราถังน้ำมันแตะอย่างเงี้ยท้อแตะรถนะ
พอมันออกมันย้อยเม็ดละจักอันนั้นน่ะ ควันนะก็จะออกเธอควันนะกัน ออกเต็มไม่น่าปั่นเป้ามันนะ
มันนี่แม่นอื่นรถนะสาเหตุนะคนใช้หลายจักเพื่อใช้ไปเลยแบบยา
เพราะซีรีส์โน้มในหวานลืมพร้อมออกมาทางนี้พร้อม
หลักๆมีเราสิดอกโปดนี่มันสิเล็งรถนะมัน ช้าดิ
<laughs> ว่าอันนี้ไปขออยู่บิวเวาผมนะครับรถนะ
รถมันช้า
เคยได้นะ
ตัดแล้วล่ะ เอาพอดีเหมาะพอดีกินไม่เอาลายเอาลายก็
โค
พัดเอา จะน้อยอีบ้าจะไปหาคุดอัน
หาอยู่หัน
เออ
ถึงมันเอาพิษปาก
ลานสาวล้างเฮ้ยจะน้อยพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวค่อยจะไปหาคุดอัน บ่ ล้างมันตะลุมแล้วอะไร ขาวคักปะนี่ นอกขาอ่อนพี่น้องเอ้ย ตัว จะจ้วโลด เอ๊ะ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 
มึงไปขึ้นเลยย่าก็เงียบไปขึ้นน้ำมัน
สบิวล้างแล้วนะหอยกะ แนว เครื่องประกอบมันกับเครื่องใส่มันกะผักกูด
พี่เจ๋วอ่ะ
อันนี้คือหัวข่าซอยแล้วแล้วพี่น้องเดี๋ยวจะตำหกเทียมก่อน มาตำแจ่วก่อนพี่น้อง
มากับปันงาน
ตำแจ่วตำหกเทียมก่อน
แต่ว่า
ลองสูตรคกหน่อย มันแห่งน้อยอยู่จะบิวเอา คกจะบิวเพิ่น
ที่เรื่องโป่งมันเลย
<laughs> เนาะหำ ของชาวบิวนี่มีแต่น้อยๆทั้งหมดได้ของชาวบิวได้ สะ ตำแจ่วก็ได้
แปะด้วย
ค่อยเห็นแต่เขาอยู่ประเทศไทยเดี๋ยวหน่อยเอามาตำดินโคกนี่ได้ อันนี้กับโคกกินกับมาแต่ไทยนี่ละ ไอ้ฮักเพิ่นเอามาฝากมาคือ เป่าไฟก่อนขี้เฝ้าไฟลายนะเป่าไฟข้างหม้อก่อน
แม่
อามาหำไม้ตะลิวตะลอกนะ
ฮะไม่จะดูหรอ
เอามาตะลิว
เจ้าวีนะ มีนะไปวีเห็นตัว
นั่นนี่แม่นตะลิวแม่นตะลิวนั่น
อันนี้แต่ดู
แห้งอะไร
โอ้
นี่ทำอาม่าเนี่ยพอผู้อันนี้บ้าวนะผักกูดกับผักโอ้โหข้าอีบ้าวนะ นี่มีโบ้งบ่เอาลูกไม่ได้
ตัว
อ่ะเขาโลดมานี่ผู้พา
ขอโทษครับ โอ้ยคกกบิวเนี่ยคกชบิวก็ได้
หอม
คกหินพี่น้องเอ้ยมาสั้นมีดีไหม ผู้ผ่านต้นดีๆไหมสั้นดีๆละ
ไม่ได้ โอ้ใบมะกรูดได้
อ่ะขลุ่นไปขลุ่น
มีเด็ดบ่
อ่ะไม่พูดเอาเสื้อทางเบือ
อ้าวใส่ทำเบิกก็ใส่มันละ หอมเลยพี่น้องเอ้ยขล้นผ่า
หัวข้าวคุณห่างบริวารเจ้าโลเปอร์อันบอก
เกิดปโนลง เกิดปโนทันลงเลยพี่น้อย
ผัดโหทำ
เออไปเชื่อน้ำตาลที่นี่นะ ฮะ
อยู่ผู้
รักคุณเจ้าได้เลย
น้ำเพลือนี่นะซอส
น้ำซีอิ๊วเชื่อก่อนมันจะได้หอมๆนี่
พี่น้องเอ้ยเริ่มแล้วก็เริ่มกินแบบในเมืองก็ได้
อ่ะขลุ่นหัว
เที่ยวมา
มือขลุ่นกะผู้ป่าโอ้
น้ำตาลนี่กะจนพี่เห็นฮอตมิด
มาต่อ
เหลืองเลดน้ำตาลชาย อ่ะเชื่อจากโบ้งมันยังอันนั้นนี่นะ
โบงเฮาเลยไปเลย
โบกเขา
หนึ่ง
โบกน้อยดิพี่น้องเอ้ย
สอง สามพอแล้วทำโบงเลยค่ะ
อ่ะขลุ่นดูว่าขลุ่นขลุ่น
ร่นหำเอาขา นอ
ระวังอันนี้เห็นเบอร์โอ้
เอ๊ะจึงหวาน
หอมละ
อ๋อ
ขานอลงไป
นอจำโบกเนาะ
ก็น้ำเค็มน้ำปลาลงไป เมนูมื้อนี้ พอโคกับผู้พาโลด
และหอมแล้ว
นี่น้ำปลาลงไป
อ้าว
โอ้
ช่วยหน่อยช่วยลายน้ำนี่ คือมืดใช่ละพี่น้อง มันอยู่คนมอพี่น้องบ่ได้ไปพะยังมา เอ้าพ่อพี่นี่ ผมแกงข้าวก่อน มันเป็นแกงพี่น้อยผัดหอย หม้อกระทะเอาไปหน้าเลย ก็เลยใส่หม้อแกง มันก็เลยคนยะหน่อยหนึ่งเด้อเอ้า สุกแล้วละมาปรุงหม้อตัก แกงมันเป็นแกงพอพิษ ผัดหอยพี่น้อย หาได้ทำน้อยเด้อตักแกง อันนี้ก็คือเอาบุ้งวิธีตัก เนี่ยมันไม่ได้แล้วอันนี้เถอะ มาพี่น้องมา ขออมหอยรถ ตอนนี้ละกินกะ บีจะแจ้งพอค่อยหนังเป็นนาชาแดด แซ่บเลยพี่น้องเลย เนี่ย สำหรับคนมักเนาะ บางคนบ่มักก็คือว่าละ เอาไปแซ่บ เอาเลย ตัว หอยจูบพี่น้องเลย
ว่าไปลูกหมอละ
น้อยดีกว่า
ชมซื้อกับหอยจูบอะไร
มาจุ่มแล้วก็จุ่มมัน
<laughs> เดี๋ยวจูบหอยเพิ่มจูบหอยมัน
จุ่มเปิ้ลมัน
รอเปิดมันไม่ออก
คนมัน จุ่มมันมานะก็ได้ จุ่มมันที่บอกว่า
โอ้คิด ตอนนี้เนาะ
ตัดเท่ากับวุ่น มาป้อง ป้องน้อย หาป้องไม่พูดล่ะ
นี่บ่ช่วย ยังกะทิสมัครคักจูพากันได้
มันคือมาจิ้มเด้อ
แต่น้อยเถอะ เดี๋ยวในไปได้นอนอยู่เบิ่งหนังเบิ่งผู้เดียวเพิ่นมีออกมาเลยมากินข้าวกินข้าวกัน สามีว่าพี่กินเนาะแต่ละมื้อมานะกินมี หมูเอิญออกมากินมีมาเบิ่งหนังตุ้มกินยามากินน้ำลัง สบายดีเนี่ยตอนเช้านะ
ไปดู
นี่ ไปนอนหน้าป่ะวันนี้นะ ตาน้อย
เอาแม่ข้าวในเจ๊ถุงฮะ
กิน กินหอย
ไม่ละไปค่ะ
ไม่ใช่ไม่แม่
เอาตื่นเช้ามากะไอ้จูเฮ็ดกิน กะคลิปนี้กะคลิปเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินมันกินข้าวกินข้าวอิ่มแล้วล่ะ คลิปนี้กะ สำหรับคลิปนี้ก็ได้ค่อยกะจะได้จบคลิปลงเพียงนี้ได้เอาไว้คลิปหน้าพี่น้องพบกันใหม่เตือวิดีโอหน้าพุ่นละ